อะไรกะทิเหรอ น้ำกะทิประมาณ2ช้อน ผัดพริกแกงให้หอม
ไม่ถนัดเลย
ดูแล้ว
นิดนึง
ปรุงตามใจชอบเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับทุกคน นี่ ผัดเผ็ดกบ โอ้โห ผัดเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
กินข้าวเลย